ในการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ได้เกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ไม่เคยเกิดมาก่อนท่านผู้ชมครับมีรัฐมนตรี7ท่านของพรรคภูมิใจไทยลาประชุมเพื่อคัดค้านการขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสีเขียวเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเข้าครม.เข้ามาหลายครั้งแล้วและกระทรวงคมนาคมก็ค้านหัวชนฝาจนกระทั่งไม่มีใครกล้าพิจารณาระหว่างสัมปทานกับการร่วมทุนมีข้อแตกต่างกันเยอะมากซึ่งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านผู้ชมจำชื่อไว้ให้แม่นๆพยายามบิดเบือนว่าเป็นการต่อขยายสัมปทานคุณใช้กฎหมายข้อใดมารองรับการที่อนุญาตให้เขาต่อถ้าคุณอนุญาตแล้วคุณจะต้องเอาเรื่องนี้เข้าครม.ทำไมแสดงว่าสิ่งที่คุณอนุญาตนั้นมันผิดกฎหมายใช่ไหมผมขอเตือนก่อนนะฮะคุณผิด157กันทั้งนั้นทำไมคุณไม่ปล่อยให้ผ่านเราทุสาธุผมอยากให้ผ่านผมยังไม่ตายหรอกแล้วผมจะได้ดูคนที่จะต้องติดตารางในอนาคตกันโธ่ไม่แน่จริงท่านผ่านสิท่านก็ไม่กล้าผ่านเพราะท่านตีกินในตอนเผลอกัน คือผมจะพูดถึงเรื่องคนสองคนมีความเหมือนในความต่างกันมากๆคนแรกคือคนที่ชื่อสมปองที่มาจากวงการศาสนาเมื่อศึกออกมาใหม่ๆก็ให้สัมภาษณ์ว่าแอบรักดาราคือบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพระสงฆ์อยู่แล้วมีภาพถ่ายสาวๆมานั่งตักต่อมาก็เล่นบทนักเลงท้าชกกับศรีสุวรรณจันยาเพราะอยากจะชำระแค้นแต่พอโดนกระแสต้านเขามากๆก็เลยต้องออกมาขอโทษจากนั้นแล้วก็สร้างดราม่ากรณียกเลิกสัญญาการทำรายการกับเจ๊ติ๋มทีวีพูดราม่าความขัดแย้งเนี่ยมันสะท้อนเห็นตัวตนที่แท้จริงของนายสมปองทิดสมปองศึกมาพร้อมหนี้ทั้งหมด 10 ล้าน 9 แสนจากการไปซื้อที่ดินสปก. 300 ไร่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าทิดสมปองตอแหลใช่หรือเปล่าบวชมา30 พรรษาไม่ได้เข้าใจในหลักธรรมเลยหรือไงแล้วมาบอกตัวเองนะตายไปแล้วตอนนี้เป็นฆราวาสอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในยุคที่ทิดสมปองยังเป็นพระอยู่แล้วก็โกหกหน้าด้านๆอย่างเงี้ยก็คือใช้ผ้าเหลืองเนี่ยมาคุ้มครองตัวเองแล้วก็สร้างภาพ ดร.สุวัชวีสุวรรณสัตว์หรือที่เรียกว่าดร.เอและคนประเภทนี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมักจะเป็นเหยื่อของพรรคประชาธิปัตย์เพราะพรรคประชาธิปัตย์ต้องการคนดังดร.เอก็คนเป็นคนหิวแสงจำนวนทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวจาก74ล้านเป็น141ล้านนั้นก็เลยสร้างข้อกังขาให้กับผู้คนอย่างมากมายแม้กระทั่งในกรณีรถไฟสายสีเขียวเพราะหลังจากที่ลงไปเปิดตัวลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมรถไฟฟ้าทุกสถานีจะมีรูปโฆษณาดร.เอทุกสถานีก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าดร.เอสนิทแนบแน่นกับใคร อันนี้เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าจ่ายเงินกันหรือไม่เอาเงินที่ไหนมาจ่ายและนี่คือสิ่งที่ดร.เอกำลังเจอและยิ่งมาสังฆกรรมกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเก่งในเรื่องการสร้างภาพพจน์ดร.เอเลยตอนนี้เปรียบเสมือนคนที่หลงทางนี่แหละครับคือข้อเปรียบเทียบของผมระหว่างดร.เอกับสมปอง ประเทศไทยเนี่ยถ้ามันจะไปรอดเนี่ยมันต้องล้างกันทั้งประเทศ8 ปีวาระแห่งชาติต้านโกงที่นายกเสนอมา10 ครั้งสุดท้ายแล้วก็คือการผายลมทางปากนั่นเองคุณพิสิทธิ์สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเอารายได้การพงดเสียภาษีของนักการเมือง100 คนมี55 คนที่ไม่ได้เสียภาษีถูกต้องแจ้งไปสรรพากรสรรพากรก็ไม่ทำไอ้ประธานของชื่อพลเอกชนะทัพอินธรรมระก็บอกสตง.ว่าให้ยกเลิกคณะกรรมการชุดนี้ไปเลยเฮ้ยท่านผู้ชมมันเป็นว่าอะไรท่านนายกท่านตอบคำถามผมได้ไหมและนี่คืออีกบริบทหนึ่งที่พิสูจน์ว่าท่านเป็นคนที่ใช้ไม่ได้จริงๆผมสรุปสั้นๆง่ายๆเมืองไทยแม่งโกงกันทั้งประเทศท่านผู้ชมไอ้คนชิบหายคือพวกเราท่านผู้ชมคือประชาชนตาดำๆผมนึงบอกว่ามันต้องตายกันทั้งประเทศเพื่อให้เกิดใหม่ท่านผู้ชมหายสงสัยได้ว่าประเทศไทยมันถึงชิบหายกันทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ท่านเลิกใช้วาทกรรมท่านได้แล้วผมเบื่อชิบหายเลยเมืองไทยถ้าเอาภาษีมาจับจะลดการโกงลงได้เกือบ 100% ของมันขึ้นเพราะมันเหี้ยจริงๆ